ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่ง นะครับตอนนี้ก็รอหลวงตาเนาะเจนี่มารอหลวงตาอยู่ด้านหน้า รอถวายน้ำนะครับ น้ำก็หาซื้อน้ำแข็งยากนะครับ หาซื้อน้ำแข็งยากนี่ก็พี่ๆที่กวาดถนนมาเมื่อเช้านะครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผม โอ้นะครับหลวงตากำลัง เดี๋ยวรอถวายน้ำหลวงตา ก่อนนะครับเนาะ
แดดก็ร้อน ทางก็ชัน น้ำก็บ่เย็น
หาซื้อน้ำแข็งไม่ได้เลยครับ โหโหดมากเลยครับทางเส้นนี้นี่
มาเลยมาเลยบุกขึ้นมาเลย
ครับหลวงตา ผมไปบ้านหอดเลยครับหลวงตาผมมาจอดหาหลวงตาอยู่นี่
แม่มารับรายงานเนี่ย
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรมได้รับชม นะครับในช่วง เที่ยงนะครับ นี่ก็พี่ๆทหาร นำรถทหารนะครับมาใส่น้ำนะครับวันนี้ นะครับ เก็บภาพบรรยากาศนะครับให้ญาติธรรมได้รับชม ไปเป็นช่วงๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้ จะไม่มีหมู่บ้านนะครับ นี้ จะมีโรงเรียน บนเขาบนดอยนะครับ ตาจัน เอา
สาลีสาย
ตาจันตาจันทำไมมาเอาเลยตาจันขอบคุณครับ
เอายกพักกินน้ำไม่เฉย
พักกินน้ำโอ้โหพักยกปะเนี่ย
พักยกเนี่ย
พักยกพักยกตาจันพักยกครับลุงจัน
มีมีมีเน็ตแล้วเหรอ
ฮะ
ลงไป ลงไปด้วยกันเอาน้ำน้ำน้ำลงไปด้วยกัน
หาได้ถือไห่เอากระโดดลงมาเดี๋ยวเฮีย เอา
พักยกดิโอ้ยเดินมาตั้งนานแล้วอะ
โดดลงมาชุบเอา
นี่เอารถเอารถเนี่ยพาไปเนี่ย
ฮะ
รถพาไป
สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับผม
มีแล้วเหรอ
อืม อ่าครับผม นี่นะครับ ลูกเล็กเด็กแดง ครับนี้ก็เป็น พี่ๆน้องๆนะครับที่ท่านเดินร่วมบุญกับหลวงตานะครับ <laughs> แม่เงา แม่เงาสามสิบหกกิโลนะครับศพเมยห้าสิบเอ็ดกิโล จากจุดนี้ไปศพเมยห้าสิบเอ็ดแม่เงาสามสิบหก สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคน ส่งหลวงตาจนถึงที่พักเลยใช่ไหมครับนี่พี่
ถึงแม่จะปู
อ๋อ ครับผม เหลืออีกไกลไหมครับเหลืออีกหลายกิโลไหมครับ
เก่ง
อ๋อ
ตั้มสู้สู้ตั้มสู้สู้แม่เปิ้ลก็สู้สู้นะดูสิเขา เขาเรียกกะเหลี่ยงอะไรเนี่ย
พาลูกเล็กเด็กแดงมาด้วยนะครับเนาะพาลูกๆมาด้วย นู้นนะครับ ครับก็ พระเจนีมาจอดถวายน้ำหลวงตานะครับแต่ว่า แถวนี้หาซื้อน้ำแข็งยากมากนะครับ น้ำแข็งจะไม่ค่อยมีนะครับน้ำแข็ง ร้านค้าก็ไม่ค่อยมี ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ